สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องหินกับคุณครู Radchanok Tangjantra ครูเบลนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ หินเกิดจากอะไรนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าหินเกิดจากอะไร หินเกิดจากการที่แร่หลายชนิดนะคะ รวมตัวกันแล้วกลายเป็นก้อน ซึ่งหินแต่ละชนิดมีลักษณะภายนอกและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่น สี ผิวนะคะ นักธรณีวิทยาแบ่งหินออกเป็นสามประเภทนะคะ ได้แก่หินอัคนี หินตะกอน และหินแปรค่ะ ค่ะ หินนะคะสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะคะ หนึ่ง หินอัคนี สอง หินตะกอนหรือหินชั้นค่ะ สาม หินแปร ค่ะ เรามาดูการเกิดของหินอัคนีกันก่อนนะคะ หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวแล้วแข็งตัวของหินหลอมเหลวใต้พื้นผิวโลก เราเรียกว่าแมกมานะคะ และภายในเปลือกโลก เราเรียกว่าลาวานะคะ หินอัคนีสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทอีกนะคะ หนึ่ง หินอัคนีแทรกซ้อนค่ะ เป็นหินที่เกิดจากหินหนืดที่เย็นตัวลงภายใต้เปลือกโลกนะคะ ทำให้ผลึกแร่มีขนาดใหญ่และเนื้อหยาบ เช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกโบ และหินเพริไดไทน์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างหินอัคนีแทรกซ้อนกันก่อนนะคะ หินแกรนิตนะคะ จะมีลักษณะผลึกใหญ่ วาว สวยงามนะคะ ทนต่อการผุพัง สอง หินแกโบนะคะ เนื้อผลึกหยาบมีสีเขียวเข้มถึงดำนะคะ สาม หินไดออไรต์นะคะ เนื้อหยาบถึงละเอียดแต่มีความละเอียดกว่าหินแกรนิตนะคะ สี่ หินเพริไดไทน์มีเนื้อหยาบมีสีเข้มดำ ผิว ผิวนะคะจะมีลักษณะขรุขระได้อย่างชัดเจนค่ะ สอง หินอัคนีพุนะคะ เป็นหินที่เกิดจากลาวาเย็นตัวภายในเปลือกโลก เช่น หินบาซอล หินแอนดีไซต์ และหินไรโอไลท์ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างหินตะกอนนะคะ หินตะกอนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหินตะกอนอนุภาคและหินตะกอนเคมีค่ะ สาม หินแปร หินแปรก็คือหินที่แปรสภาพไปจากโดยการกระทำของความร้อน แรงดัน และปฏิกิริยาเคมี จะมีองค์ประกอบเดียวกันกับหินต้นกำเนิด แต่อาจมีการตกผลึกของแร่ใหม่ เช่น หินชนวนแปรมาจากหินดินดาน หินอ่อนแปรมาจากหินปูนค่ะ ตัวอย่างของหินแปรนะคะ อย่างเช่น หินไนท์ หินควอตไซต์ หินชนวนค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องหินไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการเกิดหรือหินมีกี่ประเภทนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันต่อเลย ไปทำใบงานที่หนึ่งกันเลยค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ หินคืออะไร หินสามารถแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ หินอัคนีเกิดจากอะไร หินชันหรือหินตะกอนเกิดจากอะไร หินแปรเกิดจากอะไร นักเรียนสามารถนำคำตอบที่คุณครูสอนก่อนหน้านี้มาตอบลงในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ค่ะ ใบงานที่สองนะคะ หินอัคนีเป็นหินที่เกิดจากอะไรคะ เกิดจากชั้นหินหนืดใช่ไหมคะ และสามารถแบ่งเป็นสองประเภท คือหินหนึ่ง หินอัคนีผุกับหินอัคนีแทรกซ้อนใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถเอาตัวอย่างที่คุณครูให้อะค่ะ ไปตอบด้านบนได้เลยนะคะ ตอบให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ